เคยสังเกตไหมครับว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่อะมันมักจะเริ่มต้นในที่ที่เราคาดไม่ถึงเลยนะ อย่างเรื่องนี้เลย ในครัวเล็กๆ ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมีมี่ที่มีความฝันอยากจะเป็นเชฟระดับโลก และทั้งหมดเนี่ยมันก็เริ่มต้นจากสมุดบันทึกแค่เล่มเดียวเอง และเธอก็ประกาศก้องออกมาเลยนะว่า วันนี้ฉันจะทำอาหารจานแรกในชีวิต โห มันไม่ใช่แค่การจะทำอาหารหนึ่งจานนะ แต่มันคือการเปิดฉากการผจญภัยครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอเลยก็ว่าได้ เป้าหมายของมิมี่เนี่ยนะชัดเจนมาก แล้วก็ยิ่งใหญ่สุดๆ นั่นก็คือการเป็น world class chef เชฟที่แบบใครๆก็ต้องยอมรับในฝีมืออะแล้วความฝันนี่แหละ เป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ที่ผลักดันให้เธอพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่างตั้งแต่ศูนย์ คือก่อนจะสร้างเมนูสุดมหัศจรรย์ได้เนี่ย เชฟทุกคนต้องเข้าใจภาษาของอาหารซะก่อน ซึ่งภาษานั้นก็คือ รสชาติต่างๆไงล่ะครับ นี่แหละบทเรียนแรกเลย แล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางสู่เชฟระดับโลกของมิมี่ แล้วการสำรวจครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้นในครัว คือมิมี่เนี่ยเริ่มชิมทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะ เหมือนเป็นนักสำรวจผู้กล้าหาญเลย เธอค้นพบรส sweet หรือหวานจากน้ำตาลที่ทำเอาตาเป็นประกายเลย แล้วก็รส salty หรือเค็มจากเกลือ รส sour หรือเปรี้ยวจี๊ดจากมะนาว แหมทำเอาต้องหยีตาเลยล่ะ แล้วก็มีรส bitter หรือขมนิดๆจากผักใบเขียว รส spicy หรือเผ็ดร้อนจากพริก และที่สำคัญสุดๆเลยนะ คือรส savory หรือรสกลมกล่อมที่ทำให้อาหารทุกอย่างมันอร่อยขึ้นมาทันทีเลย จังหวะนั้นเองที่เธอปิ้งขึ้นมาเลย เหมือนมีหลอดไฟสว่างวาบขึ้นมาในหัวเลยอะว่า การจะก้าวไปสู่ระดับโลกได้เนี่ย การเข้าใจแล้วก็แยกแยะรสชาติพื้นฐานพวกนี้ให้ได้แบบทะลุปลุกโปร่ง มันคือก้าวแรกที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ พอเข้าใจภาษาของวัตถุดิบแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือเล่นแร่แปรธาตุกันแล้วล่ะครับ ก็คือการเปลี่ยนวัตถุดิบธรรมดาธรรมดานี่แหละ ให้กลายเป็นอาหารจานพิเศษ ด้วยศาสตร์แห่งการปรุง ห้องครัวของมิมี่นี่ กลายเป็นห้องทดลองวิทยาศาสตร์ขนาดย่อมไปเลยนะ เธอเริ่มจากการ fry หรือทอดไข่ดาวให้มันฟูๆกรอบๆ แล้วก็ไป boil หรือต้มซุปให้หอมกรุ่นไปทั่วบ้านเลย มีการ grill หรือย่างเนื้อให้มีลายสวยๆด้วยนะ แล้วก็ steam หรือนึ่งขนมปังให้นุ่มฟู ต่อด้วยการ stir fry หรือผัดผักในกระทะร้อนๆ เสียงฉ่าๆเลย และสุดท้ายก็คือการ bake หรืออบเค้กในเตาอบ โอ้โห ทุกวิธีคือทักษะใหม่ที่น่าตื่นเต้นทั้งนั้น คือทุกครั้งที่เธอทำอาหารด้วยวิธีใหม่ๆ ได้สำเร็จเนี่ย มันก็เหมือนกับการเก็บไอเทมลับในเกมเพื่อเพิ่มพลังเลยนะ ความมั่นใจของเธอก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย และความฝันที่เคยดูเหมือนจะอยู่ไกลลิบๆอ่ะ มันก็ดูเหมือนจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดนึงแล้ว เอาละบทเรียนก็เรียนมาแล้ว ทักษะก็ฝึกมาแล้ว ทีนี้แหละถึงเวลาสอบ final แล้ว มีมี่พร้อมแล้วที่จะนำความรู้ทั้งหมดที่สั่งสมมา มาสร้างสรรค์เมนู signature จานแรกในชีวิตของเธอ ในชื่อ Yummy Dream Dish แผนการนี้ถูกวางเอาไว้เป็นระบบเลยนะ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 Prepare คือเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ขั้นตอนที่ 2 Cut หั่นทุกอย่างให้ได้ขนาดพอเหมาะ 3. Mix ผสมส่วนผสมต่างๆ เข้าด้วยกัน 4. Cook ลงมือปรุงด้วยวิธีที่เธอเลือกมาอย่างดีเลย 5. Taste ขั้นตอนนี้ขาดไม่ได้เลยนะ คือการชิมเพื่อปรับรสชาติ และสุดท้ายขั้นตอนที่ 6 Serve จัดจานเสิร์ฟให้สวยงาม สมกับเป็นจานเด็ดในฝันจริง ๆ และแล้ววินาทีที่รอคอยก็มาถึง พอตักชิมผลงานของตัวเองเข้าไปคำแรกเท่านั้นแหละ โอ้โห ดวงตาของมิมี่ก็เบิกกว้างด้วยความดีใจเลย รสชาติที่มัน perfect แบบนี้ คือเครื่องยืนยันเลยนะว่า ความพยายามทั้งหมดของเธอ มันไม่เคยสูญเปล่าเลย แต่เดี๋ยวก่อน ความสำเร็จของอาหารจานแรกเนี่ยมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางนะ มันเป็นแค่บทแรกของหนังสือเล่มใหญ่ที่ชื่อว่า เส้นทางสู่เชฟระดับโลกเท่านั้นเอง แล้วในทุกๆวันนะ สมุด My Culinary Book ของเธอก็จะหนาขึ้น หนาขึ้นเรื่อยๆ เต็มไปด้วยสูตรอาหารแล้วก็คำศัพท์ใหม่ๆ ที่เธอจดบันทึกไว้ มันคือคัมภีร์ส่วนตัวของเธอเลย ที่เต็มไปด้วยการฝึกฝน ความผิดพลาด และการเรียนรู้ที่ไม่เคยมีวันหยุดนิ่ง จากเสียงประกาศเล็กๆ ในวันแรกวันนั้น วันนี้มันได้กลายเป็นคำปฏิญาณที่ทรงพลัง แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความเชื่อมั่นเลยนะ ว่า My culinary dream will come true ฉันจะเป็นเชฟระดับโลกให้ได้ ความฝันในการเป็นเชฟระดับโลกของเธอ ต้องกลายเป็นความจริงได้อย่างแน่นอน เรื่องราวการเดินทางของมิมี่เนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยนะว่า ทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่ มันล้วนเริ่มต้นจากบทเรียนแรกเสมอคำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วบทแรกในสมุดบันทึกความฝันของแต่ละคนล่ะ จะเริ่มต้นด้วยอะไรดี